เขาคือซูเปอร์สตาร์หมายเลข 10 ที่โลกทั้งโลกจดจำในฐานะตำนานบาร์เซโลนา แต่คุณรู้หรือไม่ เบื้องหลังเมสซี่ยังซ่อนอาณาจักรโรงแรมหรูที่กำลังเติบโตอย่างเงียบๆในสเปน และนี่ไม่ใช่การลงทุนธรรมดา แต่คือความฝันครั้งใหม่หลังเสียงนกหวีดสุดท้าย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่นอกกรอบ Beyond the Game วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจอีกบทบาทหนึ่งของ lionel messi จากการเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก สู่การเป็นเจ้าของเครือโรงแรมหรู MiM Hotels เรื่องราวนี้เริ่มต้นราวปี 2017 เมื่อเมสซี่มองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของสเปน ประเทศที่เขาใช้ชีวิตมากกว่า 20 ปี มีชายหาดสวยงาม แสงแดดตลอดทั้งปี และผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาพักผ่อน เขาร่วมมือกับ Majestic Hotel Group เปิดตัวแบรนด์ MiM Hotels โดยตั้งใจให้เป็นโรงแรมบูติกสุดหรู ที่ผสมความโมเดิร์นกับความอบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียน โรงแรมแห่งแรกของเมสซี่ เปิดในเมืองซิตเกส เมืองชายฝั่งใกล้บาร์เซโลนา ออกแบบด้วยสไตล์ร่วมสมัย มีสปาระดับพรีเมียม สระว่ายน้ำบนดาดฟ้า และวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ตัดกับท้องฟ้าสีคราม ความสำเร็จครั้งนั้นทำให้เมสซี่ตัดสินใจขยายไปยังเมืองท่องเที่ยวชื่อดัง เช่น อิบิซา มายอร์กา และแคว้นแอนดอรา แม้จะมีชื่อเสียงระดับโลก แต่เมสซี่เลือกที่จะไม่ใช้ชื่อเมสซี่เป็นจุดขายหลัก เขาเชื่อว่าโรงแรมต้องขายประสบการณ์ ไม่ใช่แค่แบรนด์ของเจ้าของ MiM Hotels เน้นการออกแบบให้เข้ากับท้องถิ่น ใช้วัสดุรักสิ่งแวดล้อม และบริการที่ใส่ใจรายละเอียด และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ ทุกโรงแรมของเมสซี่จะมีโซนสำหรับนักกีฬาหรือแขกที่ต้องการฟื้นฟูร่างกาย พร้อมอุปกรณ์ทันสมัย ปี 2020 อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกหยุดชะงัก โรงแรมของเมสซี่ก็ไม่รอดพ้น นักท่องเที่ยวหาย รายได้ลดลง แต่เขาเลือกที่จะไม่ปิดกิจการ และรักษาพนักงานทั้งหมดไว้ MiM Hotels ปรับตัวด้วยการเปิดบริการ Delivery อาหารพรีเมียม และใช้ช่วงเวลานั้นรีโนเวทห้องพักให้ดียิ่งขึ้น สำหรับเมสซี่ โรงแรมไม่ใช่แค่การทำธุรกิจ มันคือการสร้างสถานที่ที่คนได้พักกาย พักใจ และเก็บความทรงจำดีๆ เหมือนกับแฟนบอลที่ได้เห็นเขาเล่นในสนาม เขาเคยบอกว่า ฟุตบอลให้ผมทุกอย่าง แต่ผมก็อยากสร้างสิ่งที่ตอบแทนผู้คนได้เช่นกัน ปัจจุบัน MiM Hotels มีหลายสาขาทั่วสเปนและแอนดอรา และกำลังวางแผนขยายไปยังเมืองท่องเที่ยวอื่นในยุโรป ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นแบรนด์โรงแรมของเมสซี่ในเอเชีย หรือแม้แต่ในบ้านเกิดของเขาอย่างอาร์เจนตินา เมสซี่ไม่ใช่นักเตะคนแรกที่ทำธุรกิจโรงแรม แต่เขาคือหนึ่งในคนที่ทำด้วยใจจริง และเมื่อวันที่เขาแขวนสตั๊ดมาถึง MiM Hotels อาจกลายเป็นหนึ่งในมรดกสำคัญที่เขาทิ้งไว้ให้โลก นี่คืออีกด้านหนึ่งของ lionel เมสซี่ ที่ไม่ใช่แค่ตำนานในสนาม แต่ยังเป็นนักสร้างฝันให้กับคนที่ได้ก้าวเข้าไปใน MiM Hotels ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม นอกกรอบ Beyond the Game แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ